แน่นอนครับ ถ้าเกิดว่าเราอยากจะเพิ่มกำลังขับให้กับแอมป์จิ๋วให้เต็มสเปคของตัวบอร์ด Step Up Boost Converter เป็นอีกหนึ่งอุปกรณ์ที่จะมาเพิ่มแรงดันไฟจากภาคจ่ายไฟเก่าของเรานะฮะที่มีกระแสอยู่สูงอยู่แล้วนะครับ อย่างบอร์ด ZKST21 บอร์ดนี้นะฮะกำลังขับสูงสุดของเขาอยู่ที่ 400 วัตต์รวม แต่ไฟเลี้ยงเดิมของเราเป็นแบต 24 โวลต์ 8 แอมป์อนะฮะกำลังขับก็จะไม่ได้เต็มที่นะครับแอมป์จิ๋ว ZKST21 เนี่ยไฟเลี้ยงใช้ได้ตั้งแต่ 12 โวลต์จนถึง 30 โวลต์นะครับแต่ถ้าเกิดว่าเราอยากจะ boost ไฟขึ้นนะครับ ก็จะเป็น Step Up ตัวนี้นะฮะ ZK-PW500 นะครับ Step Up ตัวนี้นะฮะข้อดีของเขาคือใช้งานง่ายนะครับ และก็สเปคกำลังวัตต์ก็จะเหมาะกับแอมป์จิ๋ว ZKST21 เลยนะฮะ เพราะว่ากำลังวัตต์รวมเนี่ยอยู่ที่ 400 วัตต์นะครับ แต่บอร์ดนี้นะฮะจ่ายไฟได้อยู่ที่ 500 วัตต์นะครับ แน่นอนครับกำลังขับเหลือๆเลยนะฮะสำหรับ Step Up บอร์ดนี้ แรงดันเริ่มต้นของตัวบอร์ดเนี่ยจะเท่ากับแหล่งจ่ายนะครับ คือแบบ 24 โวลต์นะฮะ ผมจะปรับขึ้นนะครับ เต็มสเปคของตัวบอร์ดนะครับ จะได้อยู่ที่ประมาณ 51 โวลต์นะครับ นี่นะฮะ เดี๋ยวผมจะปรับไฟไว้เป็น 29 โวลต์นะฮะ เพื่อที่จะจ่ายให้กับแอมป์จิ๋วและก็จะปิดนะครับ มาดูกันว่าไฟจะนิ่งหรือเปล่านะครับ เวลาเราเปิดสวิตช์มาดูกันนะครับ เปิดสวิตช์ใหม่นะฮะ ดูนะครับ เปิดสวิตช์ปุ๊บนะครับพัดลมจะติดก่อนนะฮะไฟก็จะไม่เกินตามที่เราตั้งไว้นะฮะผมตั้งไว้อยู่ที่ประมาณ 29.1 โวลต์นะครับแรงดันก็จะเท่ากับเราตั้งไว้นะครับ ไม่ได้เกินนี้นะฮะฟังก์ชันการใช้งานของบอร์ดนี้นะฮะเราสามารถที่จะต่อไฟ DC เอา 12 โวลต์ไปใช้งานได้นะครับ ช่องนี้จะโหลดกินกระแสสูงสุดได้ไม่เกิน 0.5 แอมป์นะครับ อยู่ที่การใช้งานนะครับว่าเราจะไปใช้งานกับอะไร ครับถ้าเกิดว่าเพื่อนนัก DIY ที่กำลังมองหา Step Up Boost Converter ไฟนิ่งๆนะครับที่จะไปใช้งานกับแอมป์จิ๋วไม่เกิน 400 วัตต์รวมนะครับ ZK-PW500 บอร์ดนี้ก็ถือว่าเหมาะสมนะครับ ไม่มีปัญหาเรื่องไฟตก และก็อุณหภูมิความร้อนนะครับที่กระสั่งซื้อตรงตะกร้าสีเหลืองด้านซ้ายมือคำอธิบายใต้